สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights นะฮะ อยู่กับผม kimojung นะครับ วันนี้อยู่กับการเปิดแพ็กจากทางบ้านนะครับ ก็วันนี้คุณ เอฟ ซี kimojung นะครับ อ่านชื่อไปผมก็เขินไปนะครับ นะฮะ ก็มีมาให้เราเปิด หนึ่งพันห้าร้อย รูบี้ หกชุดนั่นเองนะครับ ไม่แน่ใจน้องเขาเอ่อทำอีเวนต์กิจกรรมคาม่าไปแล้วหรือเปล่า ถ้าทำไปแล้ว ถ้ายังไม่ได้ทำก็แน่ๆฮะว่ามีคาม่าหนึ่งแสงแน่นอน นะครับ เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันครับ มาเอาใจช่วยน้องเขาหน่อยนะ ตอนนี้อยู่กับ rate คาม่านะครับ ซึ่ง น้องเขาลิงก็ยังน้อยนะครับ ลิงน้อย แทโอน้อย ลินยังไม่มีนะ โป้ยังไม่มี โอเค ขอให้เป็นแสงแล้วกันครับ เอาใจช่วยกันหน่อยนะครับ มาครับผม โอเคฮะ หกแพ็ควันนี้ แพ็คแรก ขอเยอะๆนะฮะ ขอเยอะๆ ขอเยอะ ตู้หู ตู้หูมาสามใบเองนะฮะ ยังไม่แสงนะครับ ต่อด้วยซินเวียนะ ลีน่าจัง เดซี่ไหน ขอดูจิ๊กซอว์น้องก็หน่อยนะครับ ลืมดูนะ จิ๊กซอว์น่าจะ โอ้ โล่งเยอะครับ โอ้ อย่างนี้ ได้หลายตัวครับ เปิดไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ มาครับ แพ็คสองครับ น่าได้ชุดแรกประมาณ สามสี่ แพ็คเนาะ ช่องน่าจะเต็มเลยครับ แล้วเดี๋ยวไปเคลียร์ช่องกัน โอ้ วันนี้เป็นวันของสามใบ สามใบไม่เถา น็อกซ์นะฮะ โอ้ น่าจะโอเคนะ สำหรับเรื่องจิ๊กซอว์นะครับ และคูณก็โอเคนะ คารอนนะ แพ็คที่สามครับ มาหน่อย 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 อย่าให้เสียชื่อ โอ้โห สามใบรัวๆ วันนี้เป็นวันที่ปรับ arena เป็นวันเสาร์อาทิตย์แรก ไม่รู้มันล็อก มันล็อก rate หรือเปล่านะครับ ก็คือล็อกให้ออกใบน้อยๆนะ เพราะว่าคนได้รางวัล arena เยอะก็จะเปิดกันเยอะนะครับ ไม่แน่ใจนะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวล้วนๆนะฮะ มาครับ ต่อครับชุดสี่โอเคยังไม่ได้นะ ได้สามชุดเบรกแรกนะครับ อืม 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 แล้วฉันจะบวกอะไรดีล่ะเนี่ย บวกอะไรดีครับ อาชูล่าห้าดาวใช่ไหม
We wait for
น่า จะบวกอาชูล่านะ โอเคทองมีสองล้านนะครับ ไหวครับไหว ก็เดี๋ยวต่อกันอีกสามชุดเนาะ คือมันน่าจะได้คาม่าแน่ๆอยู่แล้วหนึ่งตัวครับสำหรับ raid นะ มันเป็นกิจกรรมอีเวนต์อาทิตย์นี้นะครับ เปิดห้าแพ็คขึ้นไปนะครับ ใบต่อไปมันก็จะได้คาม่ามานะฮะ ดังนั้นเนี่ย แสงคาม่ามาแน่นอนครับ แต่เราก็หวังมากกว่านั้นนะฮะ โอเค อาชูล่าหนึ่งตัว เดี๋ยวดูซิมีอะไรให้เฮียบวกบ้าง ไข่เจียวไหม โห มันหัวเราะได้แบบ น่ารักน่าลุ้นมาก พี่ไข่เจียว โอเคครับ เอ่อ สาม สามสิบสาม ต้องว่างกี่ช่องวะ ต้องว่างเจ็ดสิบเอ็ด ต้องเจ็ดสิบเอ็ด ขาดอีกสองใบนะ เดี๋ยวบวกอีกสองใบแล้วกันนะครับ อืม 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 บวกหนึ่งใบขายสองใบแล้วกัน ขออนุญาตขายหนึ่งดาวนะครับ
My legs are sharp.
โอเค มาครับ สามแพ็ค ต้องมาแล้วนะฮะ ขอเกินสามใบหน่อยดิ เออ ให้มันพิสูจน์ว่าคุณไม่ได้ล็อก rate นะ เน็ตมาเบิล คุณต้องพิสูจน์นะฮะ ว่าคุณไม่ได้ล็อก rate ดีวะ โอ้ย โอเค ได้คีโอ น่าจะได้จิ๊กซอว์ไปอีกนะฮะ หนึ่งตัวที่หายากๆนะฮะ สองแพ็คฮะ แม่เอ้ย มาไหมเนี่ย ขอเกินสามดิ โอ้โห สามอีกแล้ว สามทุกแพ็ค มีสี่แพ็คเดียวนะ ไม่แสงฮะ โอ้โห แสงหายว่ะ ช่วงนี้ไม่แนะนำให้เปิดเลย เหมือนมันเอาแสงคืนจากคาม่านั่นเองนะครับ แพ็คสุดท้ายครับ ได้คาม่าแน่ๆหนึ่งตัวครับ น่าจะยังไม่ได้เปิดก่อนหน้านี้นะฮะ สามใบเหมือนเดิมฮะ เฮ้ย เออ อันนี้คาม่า นั่นนะฮะ โอเคครับ สรุปไม่ได้อะไร ได้แต่คาม่านะ แต่ว่าได้จิ๊กซอว์ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เรียกว่าได้จิ๊กซอว์ตัวที่แบบเป็นตัวสุดท้ายของด่านเนี่ย หลายตัวเลยทีเดียวนะฮะ แมปแปดครบกันเลยทีเดียวนะครับ ก็หลังจากนี้เขาน่าจะ เก็บลิงได้ง่ายแล้วฮะ
Don't forget to collect them before they expire.
โอ้โห ของเกลี้ยงนะฮะกะจะมาหาอะไรเปิดนะ โอเคฮะ ยังไงขอบคุณน้อง เอฟ ซี kimojung มากนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะฮะ ก็อาจจะลงไม่สดมากนะครับ เพราะว่าติดช่วงที่ไว้อะไรอยู่นะครับ งดลงคลิปนะฮะ เดี๋ยวช่วงไหนลงคลิปได้แล้วเดี๋ยวลงให้แล้วกันนะครับ ที่มาดูก็คือไม่สดนะฮะ ยังเป็น raid เป็นวันเสาร์นะฮะ raid คาม่านะครับ ช่วงเย็นนะครับ ก็ตามนี้แล้วกันเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับผม F เอ่อกับผมจะพูดว่ากับผม เอฟ ซี kimojung จริงๆผม kimojung เฉยๆนะครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับผม กดไลค์แฟนเพจได้นะครับ รวมถึงช่องทางการเติมเงินเกม Seven Knights ต่างๆนะครับ กดแฟนเพจข้างล่างได้เลยนะครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
How young and foolish.